สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาตำบักหุ่งจ้า บักพริกค่ะ เห็นปะคะ พริกกับพริก นะคะเนาะ ตำบักพริกนะคะ นะคะ อยากกินค่ะพี่น้อง มา กินตำบักหุ่งนำยาย ใส่ขนมเส้น กินแบบบ้านๆ ง่ายๆ คันคอพี่น้อง นี่บักกอก ก็จะสุกดีไปเลย คันคอคัก คันคอเนี่ย เข้าหน้าหนาวเป็นสิล่ะ นะ มา โอ้ย ยังไม่ได้กินซ้ำพี่น้อง คันคอแล้ว ไม่ได้กินหยังวะ มา ข้าวกับยาย แซ่บๆ ยั่วๆ แปด สอง สาม บ่เค็มนะคะพี่น้อง ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย เสียงโคกดังพี่น้องเอ้ย ปรุงลงมา ชิมก่อนค่ะพี่น้อง ขาดยัง จ้าไปใส่น้ำปลาด้วยจ้ะ โอเค ขนมจีนใส่เลยนี่จ้ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ยั่วๆ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เสียงโคกกระดัง เสียงดี ดีขนาด ค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปกิน สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินตำขนมจีนใส่อันบักหุ่งนะจ้า มากินกับยาย เห็นปะคะ ยั่วๆ มีไข่ต้ม มีผัก มีไอ้สันคอหมูต้มจ้ะ มา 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 กินกับยายบัดนี้ มีผักหลายอย่างเลยจ้ะ อันนี้มะเขือคืน มะเขือคืนหน่อยนะจ๊ะ อันนี้ก็ผักขั้นจองจ้ะ มา มา เชิญแซ่บ เชิญแซ่บ โอ้ย พริก 100 เม็ดเป็นตาหน่ายวะค่ะ พี่น้อง เผ็ดขนาด เผ็ดบ่บรรยะบรรยังเด้อค่ะเด้อ เนาะ ครับ เลยดังกินแต่คนเดียวค่ะ ก็คือกรอบ ครับ สุดแซ่บ แซ่บเลย พริกแห้งล้วนๆค่ะ เนาะ เส้นก็เหนียวดีดี จับ มา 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 ถูกทุกคนค่ะ ต้องเผ็ดต้องแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บเลย แบบ ทั้งแซ่บทั้งไห้ หมูก็แซ่บ มาเด้อพี่น้อง ไปทางว่าบ่เอิ้น ครับ เกิดขึ้น ครับ ใช่ได้มุมเดียวค่ะ พี่น้อง มันคือโต๊ะกับข้าว สองบาทก็คงได้จักหน่อยเลยจ้ะ ปลูกธรรมชาติ เก็บไม้ไปจากบ้านน้อง เก็บมาจากบ้านเอา ยังมีสารยัง จับเอา เห็นปะ บ่ได้ค่ะเนี่ย บ่หมด เบิด นี่ล่ะ ออกมาดีดี แซ่บแซ่บ ไอแห้งๆ สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวยายสิกินหลังไมค์ต่อจ้ะ เพราะว่าอัดโดนบ่ได้บัดนี้ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าอีกเนาะ แซ่บหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะจ้า Song Yai Channel ไปทุกบ้านแต่แห่งซ่า ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปยาย ยายจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ แบบเดิมๆ ส้มตำแบบนี้แหละค่ะ เฮ็ดหยังกับของมัก คันเฮ็ดแบบอาหารไทย ถามว่าเฮ็ดเป็นบ่ เฮ็ดเป็นค่ะ แต่บ่มีไผกินนำยาย อาหารหยังเฮ็ดเป็นแทบทุกอย่าง แต่บ่มีไผกินนำ แบบนี้ เขามักกันแบบนี้จ้ะ พวกกะทงกะทิอิหยัง ยายก็เฮ็ดได้ แต่บ่มีไผกินคือจั่งว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้ะเด้อ หวัดดีจ้า